เชิญค่ะนะคะ เชิญเลยนะคะ
สุดท้ายใครดี
เชิญนะคะสำหรับการถ่ายภาพนะคะกับคุณ Kacha แล้วก็คุณ Tao นะคะ วันนี้มาร่วมถ่ายภาพกันนะคะ สำหรับใครนะคะที่มีในส่วนของบัตรคิวนะคะ เตรียมตัวให้ดีนะคะท้ายสุดกันแล้วนะคะ หมดเวลาในช่วงเวลา 6 โมงนะคะ สำหรับตรงนี้ค่ะรบกวนนิดนึงค่ะนะคะ ขอทางนิดนึง ขอทางนิดนึงนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวไว้ให้เป็นทางออกนะคะ
ลงเบอร์อะไรคะ 55 55ต้องชุดนี้ค่ะ
ค่ะ
อันนี้คนเกินอ่ะ
ทุกคนต่างตื่นเต้นและดีใจนะคะ ได้เจอกันนะคะ กับหนุ่มรูปหล่อสองท่านเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณ Kacha หรือว่าคุณ Tao นะคะ วันนี้เนี่ยมาให้ถ่ายภาพแบบใกล้ชิด
บัตรตอนหนึ่งใบนะทำไมเข้ามาบัตรเดียวได้สี่ใบอ่ะ